ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการเพลินภาษานานาสาระ ดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์โสภณ สาทรสัมฤทธิ์ผล สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านต้อนรับทุกท่านสู่รายการเพลินภาษานานาสาระทาง FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้เป็นประจำเมื่อช่วงเดือน กันยายนที่ผ่านมาน่าจะมี แวดวงราชการจัดงานเรียกกัน ว่างานแสดงมุทิตาจิตบางทีก็ขึ้นป้ายว่า เกษียณ อย่างเกษมบางทีก็บอกว่าจากวันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิอะไรประมาณอย่างเงี้ย ลักษณะของการใช้คำใช้อะไรทั้งหลายเนี่ยก็สุดแท้แต่แหละเพราะบางทีก็ใช้คำสวยหรูกสินาอะไรอย่างกสินาทิตาอะไรอะไรเนี้ยอันนี้เป็นเรื่องของการใช้คำ มีกิจกรรมหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า เป็นกิจกรรมที่ หลายหน่วยงานใช้หรือว่าเป็นแต่เพียงแวดวงครูบาอาจารย์หรือเปล่า อันนั้นก็คือเรื่องของการแสดงมุทิตาจิตคือการร่วมยินดียินดีอะไรก็ยินดีที่ท่านผู้ที่เกษียณอายุราชการเนี่ยท่านได้รับใช้ ราชการมานานจนหนำจนถึงอายุ60อันนี้สำหรับทั่วๆไปเนี่ยเนาะบางหน่วยงานอาจจะ65 70อีกเรื่องหนึ่ง พิธีหนึ่งก็คือเรื่องของการ รดน้ำ ปัญหามันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ คำกริยาที่เราใช้เนี่ย บางทีเราก็พูดว่ารดน้ำบางทีเราก็พูดว่าหลั่งน้ำเราจะเลือกใช้ คำใด เคยเจอเหมือนกันว่า ผู้ที่เกษียณอายุราชการเนี่ย <coughs> ท่านก็ไม่ประสงค์ที่จะให้มีพิธีมาเที่ยวรดน้ำอะไรอย่างนี้เพราะท่านบอกว่า ถ้ามารดน้ำฟังดู ไม่สู้จะดีฟังเหมือนแบบไปรดน้ำศพอะไรประมาณอย่างนั้นบังเอิญ มีคนมาถามเหมือนกันและตัวเองก็ ก็แสดงความเห็นไปตามที่อ่านจากหนังสือของอาจารย์สมบัติพลายน้อยเนี่ยท่านก็พูดเหมือนกันเลยว่ามีข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับระเบียบประเพณีมาถามว่า คำที่ใช้ในบัตรเชิญต่างๆเนี่ย มันแตกต่างกันมันจะใช้ต่างกันยังไงเช่น รดน้ำหลั่งน้ำเพราะบางทีก็ได้ยินพูดกันว่าไปรดน้ำศพบ้างไปรดน้ำแต่งงานบ้าง ในบัตรเชิญมักนิยมใช้ว่าเชิญไปหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงรดน้ำสังนะ ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครใช้ว่าเชิญไปรดน้ำแต่งงาน คำถามก็คือว่ารดน้ำกับหลั่งน้ำแตกต่างกันอย่างไร อันที่จริงเนี่ยคำว่ารดน้ำเป็นคำใช้กันมาแต่เดิม ส่วนคำว่าหลั่งน้ำเป็นคำที่เกิดขึ้น ภายหลัง ก่อนปีพ.ศ. 2500 ไม่น่าจะสักกี่ปี เกิดความหมายของคำว่ารดน้ำกับหลั่งน้ำนั้นก็เป็นอย่างเดียวกัน ในพจนานุกรมให้ความหมายของคำว่ารดน้ำไว้ว่า หลั่งน้ำในพิธีต่างๆเช่นโกนจุก แต่งงาน แต่ความเห็นส่วนตัวของอาจารย์สมบัติพลายน้อยนี่ท่านบอกว่ารดกับหลั่ง ถ้าอยู่ตามลำพังแล้วความหมายไม่เหมือนกันนะจะมาใช้แทนกันไม่ได้อย่างเราพูดว่ารดน้ำต้นไม้ ก็หมายความว่าเอาน้ำไปราด รดที่ต้นไม้ให้เปียกชุ่ม แต่ถ้าเราพูดว่าหลั่งน้ำต้นไม้โอจะฟังดูแปลกหูไหม หรือจะพูดว่า น้ำเหนือหลั่งไหลมา อันนี้เราพูดได้ แต่ถ้าเผื่อจะบอกว่าน้ำเหนือรถไหลมาเราพูดไม่ได้เพราะฟังแล้วไม่เข้าใจ เพราะว่าความหมายของคำว่ารถ เป็นการกระทำที่ไม่ต่อเนื่องกัน อย่างรดน้ำต้นไม้ ก็รดพอเปียกชุ่มแล้วก็หยุด ส่วนคำว่าหลั่งหมายถึงไหลลงไม่ขาดสาย คำว่ารดน้ำนี่มีปราชญ์ทางภาษาไทยคือพระยาอุปกิจ ศิลปสารท่านอธิบายชี้แจงเอาไว้ ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งเนี่ยเนาะท่านบอกว่า รดน้ำ เราใช้ในการมงคล ออกจากคำสันสกฤตว่าเสก ซึ่งแปลว่ารดน้ำหรืออภิเษกซึ่งแปลว่ารดน้ำเพื่อคุณอันยิ่ง เป็นพิธีไสยศาสตร์ เมื่อทำการมงคลต่างๆก็เชิญพราหมณ์มารดน้ำสัง ดังจะเห็นได้ในพระราชพิธีต่างๆเช่น มูรธาภิเษกขออภัย คือการรดน้ำเหนือพระเศียร ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาคือทำบุญอายุ หรือ ราชาภิเษกคือรดน้ำแล้วตั้งเป็นพระราชา ต่อมาความหมายของคำว่าอภิเษกนี้ก็เลยกลายมาเป็นตั้งให้เป็นใหญ่เป็นโตเช่นอุปราชาภิเษก ก็แปลว่าตั้งเป็นอุปราชมหา สมนุตตมาภิเษกก็แปลว่าตั้งเป็นสมเด็จพระมหาสมณะ คือสมเด็จพระสังฆราชชั้นสูงซึ่งเป็นพระราชวงศ์ชั้นสูง และคำว่าอภิเษกนี้นี่ ทั่วๆไปก็เลยเพี้ยนไปเป็นอุภิเษก ซึ่งหมายความว่าตั้งพระมเหสีโดยทั่วไปมีคำกลอนหนึ่งบอกว่าพี่จะเชิดชูชุบอุภิเษกเป็นองค์เอกมหิสีนารีรัตน์ คำว่ารดน้ำที่หมายความว่าตั้งนี้เนี่ยใน ทางเหนือของไทยนี่ยังใช้อยู่ทั่วไปว่ารดคือตั้งเป็นพระครูก็พูดว่ารดเป็นครู อันนี้ภาษาเหนือเนี่ยเนาะไม่มีควบกล้ำรอเรือเนี่ยเนาะ รดเป็นครู หรือว่าตั้งเป็น อุปัชฌาย์คือพระอุปัชฌาย์ก็บอกว่ารดเป็นซา ส่วนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ก็มีพิธีรดน้ำกันเหมือนกัน เพราะเหตุดังกล่าวมานี้เนี่ยคำว่ารดเราใช้ในการมงคลทั้งนั้น ตลอดจนการ รดน้ำผู้เฒ่าในเวลาตรุษสงกรานต์เราก็พูดทำนองเดียวกัน จึงไม่ควรใช้ในการอวมงคลเช่น อาบน้ำศพแล้วไปพูดว่ารดน้ำศพ อันนี้ในมุมมองของ พระยาอุปกิตท่านพูดอย่างนั้นคือการอาบน้ำศพ ประเพณีไทยเราเนี่ยมี อยู่ว่าถ้าเผื่อว่าผู้ที่เรา เคารพนับถือท่านสิ้นชีพลงเนี่ย ผู้นั้นอาจจะเป็นที่เคารพทางสกุลเช่นเป็นบิดามารดาปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาเป็นต้นก็ดีเนี่ยเนาะหรือทางคุณวุฒิเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีหรือในทาง สายบังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาเหนือตนก็ดีหรือเป็น มิตรสนิทสนมกันมาก็ดีเป็นประเพณีที่ผู้น้อยหรือแม้ผู้ใหญ่ที่สนิทสนมกันเคยว่ากล่าว ล่วงเกินกันจะต้องไปอาบน้ำศพ และขมาศพเป็นการขอโทษที่เคยได้ล่วงเกินต่อกันมาไม่ให้มีเวรมีกรรมต่อกันในภายหน้า แม้พระเจ้าแผ่นดินก็ยังโปรดให้เจ้าหน้าที่นำเครื่องสักการะไปขมาศพข้าราชการอยู่ พระทรงถือประเพณีข้อท้ายนี้หาใช่ไปรดน้ำเพื่อเป็นมงคลใดๆไม่ ดังนั้นเราจึงควรใช้ว่าไปอาบน้ำศพไม่ใช่ไปรดน้ำศพดังที่ใช้ปนเปกันอยู่ในบัดนี้ อันนี้ก็พอสรุปกันได้ คร่าวๆง่ายๆว่า รดน้ำศพไม่ใช้ให้ใช้ว่าอาบน้ำศพ ส่วนรดน้ำใช้ในงานอื่นๆเช่นรดน้ำงานแต่งงานรดน้ำในงานกลจุกรดน้ำเพื่อที่จะ ได้เลื่อนสมณศักดิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย ตามหลักฐานเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดคำว่า รด ใช้เฉพาะ แต่มงคลแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วก็มีเหมือนกันนะคนเก่าๆก็เรียก ว่ารดน้ำศพก็มีแม้กระทั่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ หรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ทรงใช้ว่ารดน้ำศพ คือเข้าใจอย่างนี้นะว่าสมัยก่อน อาบน้ำศพเนี่ยคือคงจะอาบจริงๆอ่ะ คงรดไปทั้งตัวละมั้ง ของผู้วายชนอ่ะ ทีนี้มันอาจจะการเวลาเปลี่ยนมั้งสิ่งที่เราเห็นก็คือ ไป เอามือของผู้วายชนให้ยื่นออกมาแล้วก็มีขันน้ำมารองรับแล้วก็คนที่ไปในงานก็ไป รินน้ำ รดลงไปบนมือ ก็เลยเรียกกันว่ารดน้ำไม่ได้เรียกกันว่าอาบน้ำศพอันนี้เป็นเรื่องของในเชิง ภาษาว่างั้นเถอะ มาถึงคำว่า รถเป็นคูหรือรถเป็นทรายที่พูดมาสักครู่นี้ว่าทางเหนือเนี่ยเป็นยังไง ประเพณีในทางเวียงจันทร์คือทางฝั่ง ลาวเนี่ยนะมีเรื่อง เล่าแบบนี้เหมือนกันแหละว่า เวลาที่เรียกพระภิกษุสามเณรเมืองเวียงจันทร์เขาแบ่งเป็นลำดับ สามเณรเรียกว่าจัว พอบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็เรียกว่าเจ้าหัวหรือเจ้าหม่อม ซึ่งไม่เหมือนกับทาง พายัพคือทางเหนือของเราที่เรียกเณรว่าพระถ้าเผื่อยังเล็กอยู่ก็เรียกพระน้อยหรือบางทีก็เรียกว่า ตุน้อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะเป็นเรื่องของการที่เรียก พระกันไปถ้าเผื่อเป็นเจ้าอาวาสน่าจะเรียกเป็นตุเจ้าหัววัดประมาณอย่างนั้น ฐานันดรศักดิ์ของพระภิกษุทางนครเวียงจันทร์ฝั่งลาวเนี่ยแบ่งเป็น8ลำดับคือ1สำเร็จ2ซา3คู4ฝ่าย5ด้าน6หลักคำ7ลูกแก้วและ8ยอดแก้วนี่ก็เป็นเรื่องของฝั่งลาวเขาคำว่า คูกับคำว่าซาอย่างที่บอกเนี่ยเนาะ คำว่าคูเนื่องจากว่า ภาษาบ้านเขามันไม่มีควบไงก็เลย ก็เลยพูดว่าครูจริงๆคือครูนั่นแหละ ส่วนคำว่าซามาจากไหนเข้าใจว่าน่าจะมาจากอุปัชฌายะ แล้วก็พูดตัดหัวตัดหางอะไรก็เหลือแต่ชาจากชาก็เลยกลายเป็นซาไปอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่ เรื่องของการสันนิษฐานว่าตำแหน่งซาหมายถึงอุปัชฌาย์หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่ คนเขาสันนิษฐานกันบางคนสันนิษฐานไปว่าไม่น่าจะอุปัชฌาย์นะ คำว่าซาน่ามาจากคำว่าปรีชาคือบ้านเขาก็ชอไม่มีก็พูดเป็นซอเป็น ปรีชาปีศาอะไรอย่างเงี้ยคือผู้รู้ผู้ ชำนาญการอะไรประมาณอย่างนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของการใช้คำ รดน้ำหรือ อาบน้ำศพ เดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาคุยกันต่อครับ
ขับเคลื่อนด้วยวิจัย พัฒนา และนวัตกรรมล้ำสมัย เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับงาน ชีวิต และสังคม พร้อมปฏิวัติแนวคิด สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ยกระดับชุมชน อุตสาหกรรม และเพิ่มพลังการสร้างรายได้ เสริมทัพนักวิจัย นวัตกร และการบริการวิชาการ เพื่อบริหารจัดการที่ชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพ ร่วมสร้างอนาคตของผู้ประกอบการไทย ด้วยการสนับสนุนการวิจัย และปลดล็อกศักยภาพสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ทั้งหมดนี้เราพร้อมสนับสนุนยกระดับมาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล รายละเอียดเพิ่มเติม 02 549 4682 หรือ ird.rmutt.ac.th สถาบันวิจัยและพัฒนา มุ่งมั่นส่งเสริมงานวิจัย สร้างสรรค์นวัตกรรม สู่มาตรฐานสากล
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
เอาล่ะคุยกันต่อว่าด้วยเรื่องของ ถ้อยคำสำนวนของคนไทยเรา พูดคำว่ารดน้ำหลั่งน้ำมาแล้วเนี่ยก็อยากจะพูดกันถึงคำว่าสมรสไว้ด้วย ในสมัยก่อนเนี่ยเราเรียกการแต่งงานว่างานบ่าวสาวบ้างบางทีก็เรียกงานวิวาหมงคลบ้าง มาถึงสมัยรัชกาลที่6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงเห็นว่าคำที่ใช้เรียกเนี่ยมันมีต่างๆกันมันไม่เป็นระเบียบแบบแผนว่างั้นเหอะ ก็เลยโปรดเกล้าให้ใช้ว่างานมงคลสมรสสำหรับบุคคลทั่วๆไป ส่วนชั้นสูงสุดสำหรับองค์พระมหากษัตริย์นั้นใช้ว่าราชพิธีบรมราชาภิเษกสมรส อันนี้สูงสุด ชั้นรองลงมาชั้นพระบรมวงศานุวงศ์นี่ใช้ว่าอภิเษกสมรส ต่ำลงมาอีกนิดนึงผู้มีเกียรติมีบรรดาศักดิ์ใช้ว่าเสกสมรส แต่ถ้าเป็นพระราชพิธีที่ทรงจัดพระราชทานให้เนี่ยก็โปรดให้เรียกเป็นสามัญว่าทรงแต่ง ก็เลยสรุปได้ว่าคำว่าสมรสนี่น่าจะเกิดในสมัยรัชกาลที่6และอย่างที่พูดแล้วว่าปัจจุบันนิยมคำว่าหลั่งน้ำสังในพิธีสมรสก็ถาม มีคนถามหลายครั้งว่าการรดน้ำสังในพิธีมงคลสมรสนี้นี่มีมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง เรื่องนี้นี่อ้างจาก ลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ท่านเขียนไว้ตั้งแต่ปี 2478 แล้วล่ะว่าการรดน้ำแต่งงานบ่าวสาวด้วยพิธีหยาดน้ำสังลงในมือดูเหมือนจะเป็นพิธีใหม่ซึ่งเกิดขึ้นไม่นานนัก อยากจะหาความว่าตามบ้านเอาอย่างแบบหลวงไปทำ แบบหลวงนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริทำขึ้นเมื่อครั้งแต่งงานกรมหลวงราชบุรีกับ องค์หญิงอรพัฒน์ ที่หน้าห้องทองในพระที่นั่งจักรีอย่างเงียบๆเป็นประเดิม เจ้านายแต่ก่อนเนี่ยแม้จะได้หม่อมห้ามพระราชทานก็ไม่มีการรดน้ำ เป็นแต่เท้านางเฒ่าแก่นำเจ้าสาวไปส่งที่วังเท่านั้น ที่จำได้เป็นมั่นเหมาะว่าได้รดน้ำกรมหลวงราชบุรีนั้นก็แปลกด้วยมีเหตุที่ เกล้ากระหม่อมเป็นคนเข้าทีหลังรดด้วยพระเต้าหยกองค์ที่มีลักษณะปากแคบดุจกระติกแลไม่เห็นน้ำเธอแบมือรับเอียงพระเต้าจนคว่ำไม่มีน้ำออกสักหยดเดียวแปลว่าน้ำหมดแล้วกลายเป็นรถลมแล้วก็หัวเราะกันกับเธออันนี้ จากลายพระหัตถ์ของ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ก็น่าจะสะท้อนให้เห็นว่าการรดน้ำสังในมือบ่าวสาวเนี่ยน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ไปแล้วล่ะ พูดกันเรื่องการใช้คำว่าคำนี้ใช้อย่างนั้นอย่างโน้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าหากว่าเราจะได้เข้าใจที่มาที่ไปเหมือนอย่างเราใช้คำว่าอาบน้ำศพเราไม่ใช้คำว่า รดน้ำศพมันเพราะอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ย มีตัวอย่างอยู่บางตัวอย่างซึ่งทำให้ เป็นที่ถกเถียงกันในแวดวงภาษาแต่ถึงนาทีนี้น่าจะได้ข้อสรุปที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะ อาจารย์สอท่านยกตัวอย่าง คำที่เป็นปัญหาเนี่ยว่ามัน มาจากชาติไหนแน่เพราะดูแล้วไม่น่าจะใช่ ภาษาไทยว่างั้นเถอะ คำว่าปิ่นโต คำนี้นี่บางท่านก็ยืนยันว่ามันเป็นภาษา โปรตุเกส ซึ่งมันมีอยู่ในหนังสือราชาศัพท์เล่มหนึ่ง ยืนยันมั่นคงว่าปิ่นโต เราเอามาจากภาษาโปรตุเกส เรื่องนี้บางทีอาจจะเป็นการจำอะไรที่มันไขว้เขว อะไรสักอย่างมั้ง เพราะว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นเนี่ยมีฝรั่ง โปรตุเกส ผู้หนึ่งชื่อเฟอร์นันโดเมนเดสปินโต ได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยคำว่าปินโตจึงออกจะคุ้นหูพวกนักเลงประวัติศาสตร์อยู่สักหน่อย เพราะฉะนั้นพอมีคนอ้าง ว่าคำว่าปิ่นโตเป็นภาษา โปรตุเกส ก็เลยพากันคล้อยตามกันไปโดยมาก อาจารย์สอบอกว่าท่านอ่านหนังสือราชาศัพท์เล่มนั้นแล้วก็ให้นึกสงสัยก็เปิดพจนานุกรมภาษาโปรตุเกส ไปดูว่าคำที่ออกเสียงว่าปินโตเนี่ยมีไหมแล้วก็พบว่ามี แต่คำว่าปินโตนั้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงภาชนะที่เราเรียกกันว่าปิ่นโต แต่ปินโตของโปรตุเกสนั้นเนี่ยหมายถึงลูกไก่ ซึ่งดูมันห่างไกลกับภาชนะที่เราเรียกกันว่าปิ่นโต คนละโยชน์ว่างั้นเถอะ เมื่อคำว่าปินโตในภาษาโปรตุเกสไม่ได้หมายถึงปิ่นโตในภาษาไทย คำว่าปิ่นโตก็น่าจะมาจากภาษาอื่น ภาษาที่ออกเสียงด้วยสระโอ <coughs> มีอีกชาติหนึ่งคือญี่ปุ่น มี ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าเบนโตหรือเบนโต ออกเสียงเน้นที่คำว่าโตหรือคำว่าโตมากกว่าคำว่าเบน คำว่าเบนโตในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงภาชนะใส่อาหารชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายๆปิ่นโตของเรานี่แหละ ฉะนั้นคำว่าปิ่นโตบ้านเราน่าจะมาจากคำว่าเบนโตของญี่ปุ่นไม่ใช่โปรตุเกส แต่อย่างที่พูดแล้วว่านาทีนี้เราเข้าใจแล้วว่าปิ่นโตมาจากเบนโต ในหนังสือศัพทวจนะภาษาไทยของท่านสังฆราชปะเลกัวเนี่ยให้ความหมายของคำว่าปิ่นโตอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะว่าเป็น Chinese basket with three rows ซึ่งบอกว่าเป็นของจีนแต่มันมีลักษณะเป็นเครื่อง จักสาน แล้วก็มี3ชั้น ได้ยินมาว่าปิ่นโตในสมัยแรกของเราก็เป็นเครื่องจักสานแต่ว่า เป็นแบบหนึ่ง ส่วนไอ้ที่มันมาเป็นโลหะเป็นของที่มีมาในชั้นหลัง คำนี้เนี่ยมีอยู่ในพระราชนิพนธ์เรื่องอีเหนาความตอนหนึ่งบอกว่า บ้างหาขนมส้มใส่ปิ่นโตสารของกินตระการหวานเปรี้ยว อันนี้ชี้ให้เห็นว่าปิ่นโตในสมัยรัชกาลที่สอง ยังเป็นปิ่นโตสารอยู่น่าจะเป็นปิ่นโตแบบเครื่องเขินน่ะเหมือนเครื่องเขินของทางภาคเหนือที่สานแล้วก็เคลือบด้วย สารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเนาะ อาจารย์สอบอกว่า ตอนไปญี่ปุ่น ลองพูดถึงเบนโตะเขาก็หยิบภาชนะที่คล้ายๆกับปิ่นโตแต่มันไม่มีหูลักษณะที่ว่าเนี่ยคือมันวางซ้อนกันได้หลายใบ แต่ก่อนก็ว่าเป็นเครื่องเขินเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันก็ทำด้วยวัสดุทนความร้อนแบบใหม่เกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องของเบนโตะหรือปิ่นโตท่านมาพูดปิ่นโต ทางภาคใต้อาจจะรู้เรื่องแต่ถ้าคนทางภาคใต้พูดว่าฉันท่านอาจจะไม่รู้เรื่อง เพราะว่าตัวเองเคย สอนหนังสือที่สุราษฎร์ธานี แล้วนักศึกษาก็นักเรียนตาบอดเนี่ยบอกว่าวันนี้แม่เอาชั้นมาให้มาฝาก บอกเอาชั้นเอามาทำไม เรามีตู้ให้อยู่แล้วทุกคนเขาบอกชั้นที่ใส่อาหารเราก็งงๆว่าชั้นที่ใส่อาหารคืออะไร แกก็ไปเอามาให้ดูโอ้ปิ่นโต แต่คนใต้เนี่ยเรียกว่าชั้นคงจะมีลักษณะที่มันเป็นชั้นชั้นชั้นไง2ชั้น3ชั้น5ชั้นอะไรเงี้ยก็เลยเรียกกันว่าชั้น เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคนใต้เขาพูดว่าชั้นท่านก็ต้องถามก่อนนะว่ามันคือชั้นวางของหรือชั้นวางหนังสือหรือหมายถึงชั้นที่เป็นปิ่นโตใส่อาหารวันนี้คุยกันเรื่อง รดน้ำหลั่งน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทะลุไปถึงคำว่าปิ่นโตด้วยแล้วก็คงจะฝากรายการนี้ไว้สำหรับวันนี้แต่เพียงเท่านี้กับเพลินภาษานานาสาระทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและ
รายการเพลินภาษานานาสาระ สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคล ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และอุตสาหกรรมการบริการการบินอย่างมีคุณภาพ
FM 89.5 MHz Innovation for Life.